แซนด์วิชไส้ พริกเผาโบโลน่าปูอัดไส้กรอก น่ารับประทานจริง ไปก็จะเป็น พริกเผาไส้กรอกโบโลน่าค่ะ
ตัดแล้ว
ใส่ผักด้วย นี่ทาพริกเผานะ ชั้นนี้ทาพริกเผาเราจะใส่โบโลน่าลงไป โบโลน่าเราซ้อนทับเป็นอย่างนี้นะเดี๋ยวจะมีการพับ ให้มันสวยงาม ชั้นนี้ใส่พริกเผา โปะไป ก่อนโปะนะเราจะมี สอนวิธีการพับ โบโลน่าซ้อนกันแบบนี้ใช่ไหม เราก็ พับมางี้อันหนึ่งพับมางี้อันหนึ่งให้มันเกยกันงี้ ให้มันเกยกันงี้นะ แล้วเราก็ปิดทับด้วยนี่เดี๋ยวเวลาตัดออกมามันจะสวย ก็ ทาด้วยมายองเนส ชั้นนี้ใส่ปูอัด ขนมปังเราใช้ทั้งหมด4แผ่นนะ เท่ากับว่าเราจะเห็นไส้ทั้งหมด3ไส้ ทามายองเนสปิดลงไป ตัดเลยค่ะ